สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวแบบละเอียดของรถครอบครัวยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Perodua Alza รถ MPV Generation ใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวยุคใหม่อย่างแท้จริง แม้จะเป็นแบรนด์จากมาเลเซียแต่ Perodua Alza รุ่นปี 2026 ก็ได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วยจุดเด่นด้านความคุ้มค่าความประหยัดและความอเนกประสงค์ในการใช้งาน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Perodua Alza 2026 มาในรูปทรง MPV ที่ดูทันสมัยและแข็งแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ด้านหน้าออกแบบด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ เสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมให้ภาพลักษณ์ที่ดูหรูและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูเรียบแต่มีมิติ ด้านข้างให้ความรู้สึกยาวและโปร่ง ช่วยเพิ่มความรู้สึกกว้างขวาง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ที่เชื่อมต่อกันเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืนล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Perodua Alza 2026 ถือเป็นจุดแข็งหลักพื้นที่ภายในถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 ที่นั่งโดยมีการจัดวางที่นั่งอย่างลงตัว เบาะนั่งให้ความนุ่มสบายเหมาะกับการเดินทางไกลแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัยมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบปรับอากาศทำความเย็นได้ทั่วถึงทุกแถวที่นั่ง มีช่องเก็บของจำนวนมาก เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะ Perodua Alza 2026 เน้นการขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัว ให้การตอบสนองที่ราบรื่นไม่กระชากเหมาะสำหรับการขับในเมืองและเดินทางไกล ช่วงล่างถูกเซตมาเพื่อความสบายเป็นหลัก สามารถซับแรงสะเทือนได้ดีบนถนนหลากหลายสภาพ พวงมาลัยควบคุมง่ายให้ความมั่นใจแม้ในความเร็วระดับทางหลวง ระบบเบรกทำงานได้ดีมั่นคงและปลอดภัย เรื่องความปลอดภัย Perodua Alza 2026 จัดมาให้ครบตามมาตรฐานรถครอบครัวยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นพื้นฐาน ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้โดยสารทุกคน โดยเฉพาะการเดินทางพร้อมเด็กหรือผู้สูงอายุ ด้านราคา Perodua Alza 2026 ถือว่าเป็นรถ MPV ที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับราคาจำหน่ายอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย ค่าบำรุงรักษาไม่สูงประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับครอบครัวที่มองหารถใช้งานอเนกประสงค์ในระยะยาว โดยสรุป Perodua Alza 2026 คือรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทั้งด้านพื้นที่ ความสบายความประหยัดและความคุ้มค่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการรถ MPV สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หากคุณชอบรีวิวแบบละเอียดเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง s a f e l e n USA เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆแล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวแบบละเอียดของรถครอบครัวยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Perodua Alza รถ MPV Generation ใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวยุคใหม่อย่างแท้จริง แม้จะเป็นแบรนด์จากมาเลเซียแต่ Perodua Alza รุ่นปี 2026 ก็ได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วยจุดเด่นด้านความคุ้มค่าความประหยัดและความอเนกประสงค์ในการใช้งาน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Perodua Alza 2026 มาในรูปทรง MPV ที่ดูทันสมัยและแข็งแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ด้านหน้าออกแบบด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ เสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมให้ภาพลักษณ์ที่ดูหรูและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูเรียบแต่มีมิติ ด้านข้างให้ความรู้สึกยาวและโปร่ง ช่วยเพิ่มความรู้สึกกว้างขวาง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ที่เชื่อมต่อกันเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืนล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Perodua Alza 2026 ถือเป็นจุดแข็งหลักพื้นที่ภายในถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 ที่นั่งโดยมีการจัดวางที่นั่งอย่างลงตัว เบาะนั่งให้ความนุ่มสบายเหมาะกับการเดินทางไกลแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัยมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบปรับอากาศทำความเย็นได้ทั่วถึงทุกแถวที่นั่ง มีช่องเก็บของจำนวนมาก เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะ Perodua Alza 2026 เน้นการขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัว ให้การตอบสนองที่ราบรื่นไม่กระชากเหมาะสำหรับการขับในเมืองและเดินทางไกล ช่วงล่างถูกเซตมาเพื่อความสบายเป็นหลัก สามารถซับแรงสะเทือนได้ดีบนถนนหลากหลายสภาพ พวงมาลัยควบคุมง่ายให้ความมั่นใจแม้ในความเร็วระดับทางหลวง ระบบเบรกทำงานได้ดีมั่นคงและปลอดภัย เรื่องความปลอดภัย Perodua Alza 2026 จัดมาให้ครบตามมาตรฐานรถครอบครัวยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นพื้นฐาน ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้โดยสารทุกคน โดยเฉพาะการเดินทางพร้อมเด็กหรือผู้สูงอายุ ด้านราคา Perodua Alza 2026 ถือว่าเป็นรถ MPV ที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับราคาจำหน่ายอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย ค่าบำรุงรักษาไม่สูงประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับครอบครัวที่มองหารถใช้งานอเนกประสงค์ในระยะยาว โดยสรุป Perodua Alza 2026 คือรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทั้งด้านพื้นที่ ความสบายความประหยัดและความคุ้มค่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการรถ MPV สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หากคุณชอบรีวิวแบบละเอียดเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง s a f e l e n USA เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆแล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวแบบละเอียดของรถครอบครัวยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Perodua Alza รถ MPV Generation ใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวยุคใหม่อย่างแท้จริง แม้จะเป็นแบรนด์จากมาเลเซียแต่ Perodua Alza รุ่นปี 2026 ก็ได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วยจุดเด่นด้านความคุ้มค่าความประหยัดและความอเนกประสงค์ในการใช้งาน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Perodua Alza 2026 มาในรูปทรง MPV ที่ดูทันสมัยและแข็งแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ด้านหน้าออกแบบด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ เสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมให้ภาพลักษณ์ที่ดูหรูและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูเรียบแต่มีมิติ ด้านข้างให้ความรู้สึกยาวและโปร่ง ช่วยเพิ่มความรู้สึกกว้างขวาง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ที่เชื่อมต่อกันเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืนล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Perodua Alza 2026 ถือเป็นจุดแข็งหลักพื้นที่ภายในถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 ที่นั่งโดยมีการจัดวางที่นั่งอย่างลงตัว เบาะนั่งให้ความนุ่มสบายเหมาะกับการเดินทางไกลแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย